Gen C Reporter วันนี้ติดตามค่ายอาสาจัดการป่าชุมชนต้นน้ำและการจัดทำแนวกันไฟป่าที่ตำบล อาโพนนะครับอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับให้เยาวชนได้เรียนรู้ธรรมชาติและมีส่วนร่วมดูแลสิ่งแวดล้อมกับนักข่าวพลเมืองกลุ่มยูอีสานไทยแลนด์นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษครับ
จากห้องสี่เหลี่ยมสู่พื้นที่เรียนรู้ ณ บ้านอาโพน ตำบลอาโพน อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ โดยผ่านกระบวนการค่ายอาสาจัดการป่าชุมชนต้นน้ำ และจัดทำแนวกันไฟป่าตามแนวทางพระราชดำริ
การมาครั้งนี้นะคะ เป็นการมาครั้งแรกได้ไปทำฝายทำแนวกั้นไฟค่ะ ได้ความรู้ได้ทั้งความสามัคคีและชาวบ้านที่นี่ก็ ดีมากเลยค่ะ ให้ความร่วมมือมี ความสัมพันธ์ที่ดีมาก
สำหรับกิจกรรมในค่ายในครั้งนี้นะครับ ในส่วนของการสร้างฝายชะลอน้ำนะครับ ก็ทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ในการสร้างฝายชะลอน้ำนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ให้ชุมชนนะครับ ชาวบ้านได้ ใช้ประโยชน์จากน้ำในทางการเกษตรปลูกผักเลี้ยงสัตว์นะครับ ในส่วนของชุมชนจะมี ป่าชุมชนนะครับ ที่ชุมชน ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ปลูกป่าสร้างเป็นป่าชุมชนขึ้น ในครั้งนี้เนี่ยนักศึกษาก็ได้มาช่วยกัน สร้าง จัดทำแนวกันไฟป่า ในห่วงที่เราเป็นนักศึกษานะครับ เราก็อยากจะออกมาทำจัดค่ายสร้างประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะครับ พาน้องๆเพื่อนๆนะครับ ออกมาทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์นะครับ
ค่ายอาสาครั้งนี้ ช่วยส่งเสริมจิตสำนึกและการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ของนักเรียน เยาวชน ประชาชนในพื้นที่ ให้มีความรักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีนักเรียนนักศึกษาชาวค่าย เป็นสื่อประสานให้องค์กรท้องถิ่นและหน่วยงานให้มีส่วนร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ ผ่านกิจกรรมกระบวนการค่ายอาสา
กิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรม ที่นักศึกษาและเครือข่ายนะครับมาร่วมกับชุมชน ซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นความภูมิใจนะครับของชุมชนนะครับที่ให้ความสำคัญในป่าแห่งนี้นะครับคิดว่าการได้รับความร่วมมือนะครับทั้งในส่วนของภาครัฐและเอกชนนะครับมันก็จะเกิดประโยชน์ให้ชุมชนของที่นี่นะครับมีความรักและก็หวงแหนนะครับพื้นป่าแห่งนี้นะครับซึ่งอนาคตก็จะเป็นป่าชุมชนที่เป็น ป่าพื้นใหญ่ของพื้นที่ของตำบลอาโพนนะครับ
การสร้างความเข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรทางธรรมชาติ ให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่ เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยพัฒนาท้องถิ่น ให้เกิดความร่วมมือข้ามเครือข่าย มหาวิทยาลัยราชภัฏตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ในการออกแบบกระบวนการทำงานร่วมกันอีกด้วย นักข่าวพลเมือง กลุ่มยูอีสานไทยแลนด์ รายงาน